คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลยจริงๆ ตั้งแต่หัวค่ำก็รู้สึกแปลกๆ บ้านหลังนี้อยู่กับครอบครัวมานาน ไม่เคยมีอะไร แต่คืนนี้อากาศเย็นผิดปกติ แล้วก็มีเสียงประหลาดดังมาจากห้องเก็บของเก่าชั้นล่าง แรกๆ คิดว่าคงเป็นลมพัด แต่เสียงนั้นมันดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนกำลังเคาะอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ฉันลุกจากเตียงเดินไปที่ประตูห้อง แอบมองลงไปบันได เห็นเพียงความมืดที่ทอดยาว เสียงเคาะยังดังอยู่ ฉันเริ่มกลัวแล้ว แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ ใครกันนะที่อยู่ในห้องเก็บของตอนดึกขนาดนี้ ฉันตัดสินใจเดินลงไปเงียบๆ เสียงเคาะยิ่งดังชัดเจนขึ้นทุกฝีก้าว เมื่อถึงชั้นล่าง ฉันค่อยๆ ย่องไปที่ประตูห้องเก็บของ หัวใจเต้นแรงมาก มือเอื้อมไปจับลูกบิดเย็นเฉียบ ในที่สุดฉันก็ผลักประตูออกช้าๆ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือ ไม่มีอะไรเลย ห้องว่างเปล่า ไม่มีวี่แววของใคร แต่เสียงเคาะนั่นยังดังอยู่ ดังมาจากใต้พื้นห้อง